ก็สวัสดีครับนะครับผมบอสพระรามสามนะครับวันนี้นะครับผมจะนำพระแท้มา แบ่งปันให้ชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็จะบอกเทคนิคนะครับการดูเบื้องต้นนะครับ นะครับวันนี้นะครับผมจะนำเหรียญนะครับหลวงพ่อทองนะครับวัดสระแก้วนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะนะครับเป็นเหรียญมังกรนะครับปีสองหนึ่งนะครับนะครับแท้และทันนะครับเป็นอีกหนึ่งพระเกจินะครับยุคหลัง สองพันห้าร้อย นะครับที่ตอนนี้กำลัง มีราคาที่สูงขึ้นนะ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ นำมาให้ชมกันนะครับวันนี้นะครับได้มาสี่เหรียญนะครับนะครับ พระรุ่นนี้นะนะครับผมอ่าผมต้องบอกก่อนนะว่า เล่นไม่ยากนะครับ พระรุ่นนี้เล่นไม่ยากนะครับเข้าใจง่ายนะ นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ นะครับก็จะเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับที่คล้ายๆกับเหรียญมังกรหลวงพ่อเอียเลยนะ นะครับคนพื้นที่ก็ให้ความศรัทธามากนะครับกับหลวงพ่อทองนะนะครับ นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งพระเกจินะครับที่น่าสะสมนะนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับหยิบขึ้นมาแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปหรือทุกคลิปเลยนะครับ พระเนี่ยนะครับต้องไม่บวมไม่เบลอนะครับ คมชัด หมดนะครับทั้งตัวหนังสือการแกะ นะนะครับ พอหยิบเหรียญมาปุ๊บนะครับพยายามจดจำนะครับลักษณะรูปแบบเหรียญให้แม่นนะครับใบหน้าหลวงพ่อนะครับแล้วก็ตามอ่า ตามมังกรตามพื้นเหรียญตามอะไรให้อ่าให้ได้นะครับจดจำให้แม่นก่อนคือเราต้องจำพิมพ์พระให้ได้ก่อนนะ นะครับนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับยุคหลัง สองพันห้าร้อย นะครับนะครับพื้นผิวเหรียญเนี่ยจะต้องตึงนะนะครับดวงตาเนี่ยเป็นเม็ดเลยนะนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะคมชัดหมดนะนะครับ แล้วต้องไม่มีร่องรอยการถอดพิมพ์นะครับเหรียญต้องไม่บวมไม่เบลอนะนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูแล้วกัน นี่ นี่นะครับ เนี่ยนะครับพอส่องไปเนี่ยนะตาเนี่ยลึกปึกเลยนะ นะครับลึกมากนะครับพระแท้จะต้องคมชัดลึกแบบนี้นะ นะครับ นะครับพระแท้ต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับไม่บวมไม่เบลอตาต้องเป็นเม็ดเลยนะเนี่ยนะครับตัวหนังสือเนี่ยนะครับจะต้องเป็นแท่งนะครับ พื้นผิวเนี่ยจะต้องตึงนะครับ ถ้าเหรียญไหนคมๆชัดๆเนี่ยจะเห็นเป็นเส้นกระแสผิวเหรียญเลยนะนะครับพยายามส่องดูหลายๆมุมนะมังกรเนี่ยนะครับเนี่ยดูดวงตามังกรยังเป็นเม็ดเลยนะนะครับชัดมากนะคม นะครับพระรุ่นนี้คมมาก นะครับ พยายามดูหลายๆที่หลายๆแบบนะนะครับตามเกล็ดมังกรเนี่ยนะครับ พิจารณาได้นะครับเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะ นี่นะ จะคมชัดมากนะครับ จะคมชัดมากเนี่ยนะ พยายามส่องเข้าอ่าเข้าไปเยอะๆนะครับพยายามส่องดูรายละเอียดนะครับเส้นขนแมวอย่างเงี้ยนะนะครับตามพื้นผิวเหรียญนะครับช่วยได้นะครับ นะครับเนี่ยหางมังกรนะเนี่ยนะครับจะมีเส้นกระแสผิวเหรียญเนี่ยนะวิ่งตามพื้นผิวเหรียญหนักๆเลยนะนะครับ สำหรับเหรียญที่ปั๊มติดดีๆนะเนี่ยนะครับ พยายามเอียงดูตามช่องตามร่องนะนะครับจะมีมิตินะครับคมชัดลึกนะ นะเนี่ยนะครับอ่าขนาดมังกรเนี่ยดูดวงตามังกรนะเนี่ยนะ นะครับ ชัดมากนะครับคมนะครับคมเลย นะครับ เหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากเลยนะนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวส่องตาหลวงพ่อให้ให้ดูอีกทีหนึ่งนี่นะ เนี่ยพยายามจดจำนะครับใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นนะครับ พยายามจดจำให้แม่นนะครับดวงตาของหลวงพ่อต้องเป็นเม็ดเลยนะนะครับแกะได้ลึกมากนะ เนี่ยนะครับพยายามเอียงดูนะ ใต้คอตามเส้นคออย่างเงี้ยนะนะครับนี่ ตามไหปลาร้านะนี่นะครับ เนี่ยนะครับพยายามจดจำรายละเอียดพวกนี้ให้ได้นะครับดูธรรมชาติพระให้ได้นะ นี่นะเนี่ยนะครับเนี่ยจะมีเส้นคมๆตาม อ่าตามจีวรตามสังฆติเลยนะนะครับต้องจดจำนะนะครับพระแท้ต้องคมแบบนี้นะ นะครับพระแท้ต้องคมนะนะครับผมจะบอกประจำว่าพระแท้ต้องไม่บวมไม่เบลอคมชัดลึกนะครับพิมพ์ถูกนะ ทางอ่าทางด้านหลังนะครับก็จะแกะคำว่าวัดสระแก้วนะครับอำเภอสระแก้วนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับรุ่นพิเศษนะครับปีสองห้าสองหนึ่งนะนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะนะครับก็ทางด้านหลังจะเป็นยันห้านะครับพื้นผิวเหรียญเนี่ยนะครับจะตึงหมดเลยนะนะครับตึงหมดนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มนะจะต้องมีร่องรอยการปิ้น ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ต้องปิ้นนะนะครับหูเจาะปิ้นนะครับไม่มีร่องรอยการถอดพิมพ์นะ นะนะครับเจาะจากทางด้านหน้าแล้วปิ้นออกทางด้านหลังนะครับดูรอยปิ้นให้เป็นธรรมชาตินะ นี่นะครับไซส์ประมาณนี้เนี่ยนะครับจะปิ้นแบบธรรมชาตินะครับจะไม่ใช่การถอดพิมพ์นะ นี่ นะครับเจาะแล้วปิ้นออกทางด้านหลังแบบนี้นะครับต้องปิ้นนะ นะครับ ปิ้นทุกเหรียญนะพี่นะครับที่ผมดูมานี่ปิ้นทุกเหรียญ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดจ่ายตังค์ของอ่าของผมด้วยนะ เนี่ยนะครับพยายามส่องดูพื้นผิวเหรียญนะครับเส้นกระแส ผิวเหรียญนะครับเส้นขนแมวนะ เนี่ยนะครับยิ่งยันขยื่นแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะ เนี่ยนะครับ อ่าอ่าเห็นตัวหนังสือซ้อนไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เกิดจาก แรงกระแทกของการปั๊มนะ นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับก็จะทำให้ดูง่ายนะครับแบบนี้ก็จะทำให้ดูง่ายเนี่ยนะครับเส้นกระแสผิวเหรียญพวกนี้นะ จดจำให้แม่นนะครับพระแท้ต้องมีอยู่นะ นี่นะเส้นกระแสหนักๆเลยนะ ตัวหนังสือเนี่ยนะสังเกตดูนะพี่ จะคมชัดนะครับมีมิติมากนะครับจะไม่เบลอนะเนี่ยนะครับเห็นไหมเป็นแท่งเลยนะ นะครับเป็นแท่งเลยนะ นะครับถึงแม้จะขยื่นเนี่ยดูนะแต่ก็เป็นแท่งนะ เส้นกระแสผิวเหรียญเส้นอ่าเส้นขนแมวเนี่ยนะครับวิ่งเต็มพื้นผิวเหรียญเลย นี่นะครับเห็นคำว่าปลาจีนไหมพี่นะครับอ่า บนสระอีของจอจานนะนะครับจะมีเส้นแตกออกมาหนึ่งเส้นนี่นะครับ จะมีเส้นแตกออกมาหนึ่งเส้นนะครับนี่เห็นไหมนะครับมีทุกเหรียญนะ นะครับที่อ่าที่ผมดูเนี่ยนะ เนี่ยนะครับ ส่องเหรียญไหนก็เจอนะเนี่ย เนี่ย นะครับ มีทุกเหรียญนี่นะ เนี่ยอ่าแล้วเห็นกระแสผิวเหรียญไหมนะครับ นะครับเนี่ยหูเจาะปิ้นนะปิ้นอ่าปิ้นแบบธรรมชาตินะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญถัดไปนะ เนี่ยนะครับ มีเส้นแตกออกมานะครับบนตัวสระอีนะ เนี่ยนะครับจะมีเส้นขนแมวเนี่ยเนี่ยเห็นไหมชัดไหม นะแล้วดูกระแสผิวเหรียญนะนะ นะครับหนังสือเนี่ยเป็นแท่งเลยนะนะครับ ดูไม่ยากนะ และรอยปิ้นตรงนี้สำคัญนะพี่นะครับตอนนี้ยังไม่เห็นเก๊ที่ทำออกมาได้นะนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกัน นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนรอยพับนะครับมีทุกเหรียญนะต้องมีทุกเหรียญนะนะครับเก๊ยังทำไม่ได้นะครับแล้วผมยังไม่เห็นนะ นะครับแต่ไม่รู้ว่าตัว ต่อไปจะมีหรือเปล่านะนะนะครับแต่ดูเนี่ย ตัวเนี้ยนะจะเป็นเหมือนรอยพับนะพี่ นะครับเหมือนแล้วเอากระดาษมาเนี่ยอ่ะ พับ อย่างเงี้ยนะ แล้วอ่าแล้วจะเกิดร่องอ่าร่องรอยแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยนะครับคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูแล้วกันนะ นี่ นี่นะครับจะเป็นเหมือนรอยพับเลยนะ นี่นะครับเก๊ยังทำไม่ได้นะมีทุกเหรียญนะพระแท้ต้องอ่าต้องมีตรงนี้ทุกเหรียญนะ เนี่ยนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งหมดนะ ดูไม่ยากแล้วเล่นไม่ยากนะพี่สำหรับรุ่นนี้นะนะ เดี๋ยวผมจะบอกจุดจ่ายอ่าจ่ายตังของผมแล้วกันนะ นะครับแต่แต่ละคนจะมีจุดจ่ายตังที่ไม่เหมือนกันนะ นะ นะครับ ส่วนตัวผมแล้วนะนะครับ ผมสังเกตดูนะนะครับ พี่สังเกตดูช่วงบริเวณปลายยัน ตรงประมาณหนึ่งนาฬิกานี่นะนะครับพยายามสังเกตดูตรงนี้นะ นะครับพยายามดูตรงนี้นะนี่นะ พยายามดูตรงนี้นะนะครับ ผมสังเกตได้นะนะครับว่าจะมีรอยปิ้นออกมานะ นี่ เนี่ย เห็นไหมนะครับบนตัวยันนะจะมีอยู่ติ่งหนึ่งนะครับที่เกิดจากการปั๊มนะครับเป็นรอยปิ้นออกมานะ นี่นะ เนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนี่ บริเวณนี้นะเนี่ยเนี่ย ตรงปลายยันเนี่ยนะนะครับ เนี่ย จะมีเหมือนติ่งอยู่ติ่งหนึ่งนะเนี่ย เนี่ยนะครับเห็นไหมเอ่ยนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับจะมีอยู่ติ่งหนึ่งนะเดี๋ยวลองส่องเหรียญถัดไปว่ามีไหมนะครับ เป็นรอยปิ้นเนี่ยนะครับแต่เหรียญนี้จะเห็นชัดหน่อยเนี่ยเนี่ยนะครับ จะมีอยู่ติ่งหนึ่งนะพี่ผมคิดว่าน่าจะมีทุกเหรียญนะครับสำอ่าสำหรับส่วนตัวผมนะผมอ่าผมดูจุดตรงนี้ก็พิจารณาได้นะ นะครับ เนี่ยนะครับ จะมากจะน้อยแต่จะมีติ่งอยู่นะนะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับ เกิดจากตัวตัดการปั๊มแล้วเนื้อปิ้นออกมาทางอ่าทางด้านหลังนะ เนี่ยนะครับ เนี่ย ถ้าบางเหรียญ ปั๊มดีๆเนี่ยเห็นไหมเป็นติ่งเลยนะ เนี่ยชัดมากนะครับ ผมเห็นแทบทุกเหรียญเลยนะนะครับร่องรอยการปิ้นนี่ก็สำคัญนะครับ พระแท้ต้องปิ้นนะครับปิ้นมากปิ้นน้อยแต่ต้องปิ้นนะครับปิ้นรอบๆเหรียญนะนะครับหูเจาะเจาะเป็นธรรมชาตินะเดี๋ยวผมจะไปให้ดูตัวตัดละกันนะ นะครับพระยุคหลัง สองพันห้าร้อย นะครับผมจะบอกทุกคลิปเลย <coughs> นะครับผมอ่าผมจะบอกทุกคลิปเลยนะครับว่า ช่วงพระหลัง สองพันห้าร้อย เนี่ย นะครับตัวตัดจะต้องเป็น ตัด แล้วฉีกขาดนะครับ นะครับแต่จะไม่เสมอกันนะนะครับตัดอ่าบาง บางช่วงตัดลงมาครึ่งใบบ้างแล้วฉีกขาดบางช่วงเกือบเต็มใบแล้วฉีกขาดบางช่วงตัดลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฉีกขาดนะ นะครับดูไม่ยากเนี่ยนะครับพระแท้นะนะครับต้องตัวตัดตัวเดียวกันนะครับแล้วพระรุ่นนี้นะครับสร้างไม่เยอะนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน เหรียญถึง สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับประมาณนี้ นะครับแล้วมีเนื้อเดียวนะสำหรับรุ่นนี้นะครับที่พบเจอนะนะครับ นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมลงตัวอ่าส่องตัวตัดให้ดูแล้วกัน เนี่ยนะครับ จุดนี้ก็ อ่าอ่าผมคิดว่าดูได้นะเนี่ย นะครับพยายามดูเนี่ย รอยตัดอ่าดูธรรมชาติของเหรียญนะครับปั๊มมาแล้วฉีกขาดนะนะครับเนี่ย นะครับ พระแท้เนี่ยจะตัดเหมือนกันหมดเลยนะนะครับแต่ต้องมีของแท้เทียบนะนะครับถ้าเอาของอ่าเก๊ไปเทียบกับเก๊ก็จบนะ นี่นะครับเนี่ย ต้องอ่าต้องมีร่องรอยการฉีกขาดนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ จุดจ่ายตังอีกหนึ่งจุดนี่นะเนี่ยติ่งเนี้ยสำคัญนะครับ นะครับเพราะเกิดขึ้นจากตัวตัดพอตัดลงมาแล้วเนื้อมันปิ้นออกนะ นะครับปิ้นทุกเหรียญเนี่ยดูหูเจาะนะครับปิ้นปิ้นปิ้นแต่ปิ้นแบบเป็นธรรมชาตินะครับไม่มีร่องรอยการถอดพิมพ์นะนะครับเหรียญรุ่นนี้เล่นไม่ยากนะครับถ้าเกิดใครเข้าเข้ามาสะสมนะนะครับหรือเป็นพระที่บ้านเกิดก็ก็ลองเข้ามาสะสมได้นะครับเล่นไม่ยากนะครับพระมีจำนวนการสร้างที่ไม่เยอะนะ นะครับราคาก็ขยับขึ้นตลอดนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด subscribe ด้วยนะครับเรายินดีรับเช่าพระเครื่องนะครับพระบูชารับเหมาพระบ้านทุกรุ่นทุกพระเกจิเลยนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาหมดนะครับสามารถส่งมาได้นะครับถ้าถ้าเกิดจะขายนะเดี๋ยวไลน์เราจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิด มีอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับทุกๆคลิปขอบพระคุณมากครับ